Dogecoin กำลังอยู่ในเส้นทางสู่การเป็นสินทรัพย์การเงินกระแสหลักอย่างเต็มตัว ด้วยความพยายามของหลายบริษัทในการผลักดัน Spot Dogecoin E T F ในสหรัฐอเมริกา ยี่สิบเอ็ด Shares ได้ยื่นจดทะเบียน ยี่สิบเอ็ด Shares Dogecoin E T F แบบ Spot อย่างเป็นทางการต่อ S E C โดยเอกสารล่าสุดเป็นการแก้ไขเพิ่มเติม เพื่อผลักดัน Dogecoin เข้าสู่ตลาดการเงินกระแสหลักอย่างเต็มตัว E T F นี้จะถือครอง Dogecoin จริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์โดยมี Coinbase Custody เป็นผู้ดูแลสินทรัพย์ และมีแผนจะจดทะเบียนใน NASDAQ โดยราคาจะติดตาม ดัชนี C F Benchmarks DOGE U S D Grayscale ได้ยื่นเปิดตัว Grayscale Dogecoin Trust พร้อมแผนการแปลงเป็น E T F และ S E C ได้เริ่มพิจารณาแล้วในเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า Bitwise ได้ยื่น Bitwise Dogecoin E T F แบบ Spot และ S E C ได้เลื่อนการตัดสินใจออกไป โดยคาดว่าจะพิจารณาอีกครั้งในเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า บริษัททั้ง สาม ราย ยี่สิบเอ็ด Shares Grayscale Bitwise ยังอยู่ในกระบวนการพิจารณาของ S E C ซึ่งอาจใช้เวลาสูงสุดถึง สองร้อยสี่สิบ วัน หากได้รับการอนุมัติจะถือเป็นก้าวสำคัญอย่างยิ่งสำหรับ Dogecoin ในการเข้าสู่โลกการเงินแบบดั้งเดิม ทำให้ Dogecoin กลายเป็นสินทรัพย์ที่นักลงทุนสถาบันทั่วโลกสามารถเข้าถึงได้